แม่เพรียว ชาแนลนะคะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะพามาชมดอก กลันเกลาค่ะหรือว่าดอกมันปลาค่ะ แม่เพียวได้พันธุ์มาจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ เพราะว่า ผู้เฒ่าแฟนแม่เพียวน่ะ บ้านเพื่อนอยู่ ตรงบ้านห้อมค่ะ ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวของนครพนมนะคะ เบี้ยหลายขนาดท่านผู้ชม เบี้ยดอก มันปลานะคะ ดอกกลันเกลานี่ เพื่อนก็เลยถอดออกมาปลูกอยู่บ้านแม่เพียว ติดค่ะติดค่ะได้หลายต้นค่ะ อยู่ดินนี่น้องแพมนะก็ปลูกเป็น10ต้น แล้วก็ข้างรั้วบ้านแม่เพียวนี่ก็เยอะค่ะ อันนี้ประมาณ8-9 ปีแล้วนะคะ ต้นนี้นะ8-9 ปีแล้วค่ะในต้นนี้เขามาปลูกผู้เฒ่าเป็นมาปลูกค่ะ ว่าอยู่เมื่อคืนนี้แม่เพียว ย่างมาผูกจูดี้ไมโลนะ ตอนดึกๆนะได้ยินกลิ่นหอมแบบหอมหอมอย่างเนาะหอมดอกอย่าง อีกกลิ่นดอกกลันเกลานี่หอมนะคะ ดึกๆนะ หอมหอมค่ะท่านผู้ชมกลิ่นเพื่อนนะ มีสองชื่อนะคะดอกมันปลาแล้วก็ดอกกลันเกลาค่ะ กลิ่นหอมมาก ท่านผู้ชม นี่นะคะ ตอนดึกๆแล้วมันนั่นเลยเนาะพี่เนาะ มันจะหอมประมาณเที่ยงคืนนี่เนาะ กลางวันนะไม่หอมนะคะกลางวันนะกลางคืนนะเพิ่นหอมค่ะนี่ บ่กลิ่นมันบ่แห้งบ่เท่ากลางคืนกลางคืนละ กลิ่นเนี่ยนั่นหอม ท่านผู้ชมออกดอกเต็มเลยปีนี้นะ นี่นะคะ โอ้ย หอมขนาดเลย ก็เลยให้ผู้ชมมา ชมนำกันค่ะนี่ ขาวเต็มต้นนะคะท่านผู้ชม ดอกกลันเกลา สุดยอดแล้วค่ะท่านผู้ชม สวยสวยสวยแล้วก็กลิ่นหอม คนผ่านหน้าบ้านแม่เพียวนี่เขาจงหัน มาเบิ่งว่าหอมอย่างผ่านหอมดอกไม้อย่าง เกือบทุกคนที่เขาออกมานา ต้องหันมา เบิ่ง ทางบ้านแม่เพียว เพราะว่าบ้านแม่เพียวนั้นเป็นทางลงนาเขาค่ะ ขอจบให้สั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ที่มีอะไรว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ เสียงดังนิดนึงค่ะ เพราะว่าแม่เพรียวอยู่อีหิมอีถนนหน้าบ้านแล้วค่ะ เป็นอีเส้นทางผ่านไปโพธิปราสาทไปเส้นลัดไปทางอีโพนสวรรค์ค่ะ เบี้ยนี่มาจากอีบ้านฮ่อมค่ะ มาจากอีสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ เพราะว่าอีนาพ่อเฒ่าเพิ่นอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ อยู่ตรงสะพาน 3 เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ